เซตสบู่สครับกาแฟที่จะช่วยเติมเต็มความหอมผ่อนคลายไปพร้อมกับการผลัดเซลล์ผิว ซึ่งความโดดเด่นของแบรนด์ LALIL คือจะแยกเป็นเจลอาบน้ำกาแฟและสครับกาแฟ ซึ่งสามารถนำมาผสมกันเพื่อใช้อาบและขัดผิวไปในคราวเดียว แต่ถ้าวันไหนที่มีเวลาว่างและต้องการดื่มด่ำกับความผ่อนคลายอย่างเต็มที่ ก็สามารถเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้สบู่สครับกาแฟสูตรนี้มาพร้อมสารสกัดดอกส้มที่อุดมไปด้วยวิตามินซีกรดไขมันธรรมชาติอาบสะอาดและช่วยยับยั้งแบคทีเรียต้นเหตุของกลิ่นกายได้เป็นอย่างดีค่ะ สัมผัสกับความหอมอโรมาของน้ำมันธรรมชาติที่มาพร้อมส่วนผสมของกาแฟอาราบิก้าสกัดช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนซึ่งสบู่เหลวเวริจินผลิตจากน้ำมันธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกแบบมาสำหรับผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายนั่นเพราะว่าสบู่สครับกาแฟยี่ห้อนี้อาศัยคุณสมบัติของคาเฟอีนสกัดในการผลัดเซลล์ผิวซึ่งต่างจากสูตรทั่วไปที่ใช้กากกาแฟเหมาะกับผู้ใช้ทุกสภาพผิวโดยเฉพาะคนผิวแห้ง อีกทั้งยังมีส่วนผสมของกลีเซอรีนลดอาการแห้งตึงผิวหลังอาบน้ำได้อย่างดี มีฟองหนานุ่มล้างออกง่ายใช้ได้บ่อยไม่ต้องกลัวบาดผิวค่ะ ความโดดเด่นของสบู่สครับกาแฟริสราคือการผสานคุณค่าของเมล็ดกาแฟคั่วบดละเอียดร่วมกับสมุนไพรไทยไม่ว่าจะเป็นดินสอพองขมิ้นชันน้ำผึ้งเกสรดอกลำไยจึงทำให้สบู่เหลวหลอดนี้มีคุณสมบัติในการลดผดผื่นคันลดการอักเสบของรูขุมขนได้อย่างดี ที่สำคัญไปกว่านั้นคือวัตถุดิบที่ใช้ล้วนเป็นวัตถุดิบที่ปลูกแบบอินทรีย์การันตีจากผู้ใช้งานว่าเม็ดสครับไม่บาดผิวพร้อมเพิ่มปริมาณกาแฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้สครับผิวหน้าได้ไม่เกินสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งเนื้อสบู่ละมุนสูตรนี้เป็นสบู่สครับสูตรโบราณใช้อาบบ่อยๆก็ไม่เบื่อค่ะ สำหรับสาวก ABONNE ที่ชื่นชอบเกลือสครับของแบรนด์นี้อยู่แล้วต้องถูกใจเกลือสปาที่มีส่วนผสมของครีมอาบน้ำแบบพร้อมสับเป็นเกลืออาบน้ำที่ส่วนผสมหลักจากกาแฟบริสุทธิ์ผสานคุณค่ากับน้ำนมซึ่งสูตรนี้ออกแบบมาเพื่อการขจัดสิ่งสกปรกตกค้างและลดเซลลูไลท์โดยเฉพาะ อีกทั้งยังช่วยให้การอาบน้ำและผลัดเซลล์ผิวเป็นไปอย่างรวดเร็วในขั้นตอนเดียวข้อดีของสบู่สครับกาแฟสูตรนี้คือมีฟองน้อยแต่กลิ่นหอมละมุนตามคอนเซปต์ของแบรนด์สามารถบีบเนื้อครีมลงบนผิวที่เปียกชื้นแล้วขัดถูได้ตามต้องการเลยค่ะ สำหรับสบู่สครับกาแฟโอโซปออกแบบมาเพื่อผู้ที่มีปัญหาสิวหลังโดยเฉพาะ ซึ่งสูตรนี้เลือกใช้กาแฟอาราบิก้ามาเป็นเม็ดบีดสำหรับการสครับผิว และเพื่อลดความแห้งกร้านของผิวหลังอาบน้ำ ทางผู้ผลิตได้เติม shea butter จากธรรมชาติ พร้อมส่วนผสมขมิ้นชันที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ลดผดลดสิวเพื่อเพิ่มความผ่อนคลายให้กับการอาบน้ำยิ่งขึ้นควรใช้คู่กับใยตี้ฟองเพิ่มฟองนุ่มๆสูตรนี้การันตีจากผู้ใช้ว่าเม็ดบีดมีความละเอียดใช้แล้วไม่บาดผิวจะขัดซอกไหนของร่างกายก็เพิ่มความเรียบเนียนได้ถูกใจค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเราคุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโออย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด